นี่นะครับผมใส่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับผมที่ปลายนิ้วของผมนะครับ ฉีดเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่คนรักบอนสีนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมาทำน้ำยากำจัดไรแดงนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปทำด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบอนสีที่ผมเลี้ยงนอกตู้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปชมด้วยกันเลยนะครับผมว่ามีไรแดงขึ้นต้นไหนบ้างนะครับเพื่อนๆครับผม ไรแดงก็ชอบขึ้นตามโคนต้นของต้นบอนสีนะครับ โอ้นี่นะครับผมเจอแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นตัวสีแดงๆนะครับผมขึ้นตาม ก้านของบอนสีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับ ไรแดงขึ้นต้นบอนสีผมเยอะมากเลยนะครับผมเลี้ยงบอนสีนอกตู้นะครับก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆครับ ไรแดงเหล่านี้นะครับผมถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะครับผมเขาก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงใบบอนสีของเรานะครับทำให้ต้นบอนสีของเราไม่โตนะครับเพื่อนๆครับผมแล้วก็ใบไม่สวยนะครับในที่สุดก็เกิดใบไหม้นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปทำน้ำยามากำจัดไรแดงด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมที่เราจะนำมาทำเป็นน้ำยากำจัดไรแดงในวันนี้นะครับผมก็จะมี น้ำยาล้างจานนะครับผมแล้วก็มีคัตเตอร์นะครับผมแล้วก็มีชอล์กขีดมดนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีหัวขวดฟ็อกซี่นะครับเพื่อนๆครับผมถ้ายังไงนะครับเรามาลงมือทำด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เราก็จะใส่น้ำในหัวขวดฟ็อกซี่ก่อนนะครับ นี่นะครับผม เราก็จะเทลงไปเลยนะครับผมเอาให้ประมาณสักเกือบเกือบเต็มขวดนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเราก็ได้น้ำแล้วนะครับผม หัวขวดฟ็อกซี่เป็นตัวไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆที่มีอยู่ในบ้านของเราหรือว่าเป็นหัวขวด ฉีดผ้าก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะทำการ นี่นะครับผม ขูดชอล์กขีดมดนะครับผม นี่นะครับ ขูดแบบนี้นะครับผมให้เป็นผงละเอียดนะครับเพื่อนๆครับ ขูดให้ปริมาณเยอะๆหน่อยนะครับผม ชอล์กขีดมดนี้นะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นตัวกำจัดไรแดงชั้นดีเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมแล้วก็ขูดเอาปริมาณให้มันพอดีกับน้ำที่เรามีในขวดนะครับ เท่านี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็จะเทลงขวดนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับผม ให้เรา ใส่น้ำยาล้างจานนะครับผม ลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม โอเคครับ น้ำยาล้างจานนี้ก็ช่วยให้เขาเกาะใบนะครับเพื่อนๆครับผม ช่วยให้น้ำยาของเราเกาะที่ใบนะครับหรือว่าเกาะที่ ก้านกิ่งของบอนสีนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการเขย่านะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมน้ำยาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราไปกำจัดตัวไรแดงด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผมจากน้ำยาของใช้ภายในบ้านของเราไปดูกันครับผมว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นตัวไรแดงที่ขึ้นตามก้านบอนสีของเรานะครับผมหรือว่าขึ้นตามใบนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ นี่นะครับ เรามาสังเกตดูนะครับผม นี่นะครับผมไต่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับผมที่ปลายนิ้วของผมนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมเรามาลองทดสอบน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเราด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม ฉีดเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับผมตัวไรแดงนะครับก็ ค่อยๆหลุดออกไปนะครับโอเคครับผมหลังจากที่เราฉีดไล่ไรแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะนำต้นบอนสีของเรานะครับผมกลับมาไว้กับเพื่อนนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับผมน้ำยาจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมทำใช้กันนะครับผมเป็นน้ำยาที่เราทำเองนะครับผมเอาไว้กำจัดไรแดงนะครับผมกำจัดเพี้ยนะครับหรือว่าแมลงต่างๆนะครับผมที่มาใกล้บอนสีของเรานะครับหรือว่ามาใกล้ต้นไม้ของเรานะครับ นี่นะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมทำใช้กันนะครับผม